ไม่ค่อยมีน้ำเลยมันมีเนื้อ ทำไมมันยังแย่อยู่เลยวะ กลับมาอีกแล้วพวกเรา
แหลกไม่เลือกครับผม
ครับคลิปที่แล้วโดนตัดไปเพราะเคนอ้วก
ถูกต้องครับเรายังมีของเหลือจากคลิปที่แล้วอยู่ก็คือของที่เราอยากกิน
อยากกินไม่ค่อยได้กิน
อ่า
แม่งมีมะละ แล้วอะไรอย่างฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
แม่งเหี้ยๆทั้งนั้นแต่ว่า
โอริโอด้วยอ่ะ
เออแต่วันนี้ไอแต่คลิปเนี้ยเราจะก็เอาผลไม้
ใช่
แล้วเบสเป็น
โยเกิร์ต
เออ
แล้วทำเหมือนสมูทตี้ปั่นเลย
เออแต่เราก็จะใช้วงล้อเหมือนเดิม
ใช่เราใช้วงล้อเหมือนเดิมในการหมุน
เอาสักแบบหนึ่งเมนูใส่ อะไรบ้างไอใส่สักกี่อย่างดี
สักสี่อย่างนะผมว่ากำลังดี
สี่อย่างฮะเริ่มเลยปะ
จัดดีพี่
จัดไป
เดี๋ยวถอดประกอบก่อน
เหมือนเดิม เฮ้ยแต่คราวนี้มัน ยังไงก็
นี่ก็อร่อย ลุ้นอยู่
แอปเปิล
โอเค แอปเปิลนะครับอยู่ตรงนี้
ยัดแม่งสองชิ้นเลย
นี่สองชิ้นเลย
เฮ้ยบลูเบอร์รี่
โอ้ยมือไม้อ่อนแล้วครับ ตอนนี้
จุกน้ำนะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ละลายมันละลาย
โอ้
เอาช้อนตักช้อนตัก
เนี่ย แล้วช้อนก็ต้องตักโยเกิร์ตอีกนะ
อืมโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่
แก้วมังกร
นี่ตรงนี้พี่พี่ใส่ผมใส่บลูเบอร์รี่ก่อน ไอ้เหี้ยหกจนหน้า
สะ
มิ้น
มิ้น
พี่พี่ใส่เผื่อเช็ดก่อน หกนะครับ
มันละลายหมดแล้ว
อืม ใส่แก้วมังกรมิ้นนะมิ้น มิ้น ไปพอไหมครับแค่นี้
ใส่ยากอ่ะแม่งละลายแล้วอ่ะ เอาแต่น้ำแล้วกัน
มีช้อนนะพี่
ช้อนเราค่อยเช็ดแล้วกัน
มิ้น เออ เป็นการทำที่ต้องเม้มสักสักหน่อย มือไม้อ่อนหมดแล้วอ่ะ
หกอยู่ดี
เออ
เช็ดแม่ง
เดี๋ยวซักก่อนซักก่อน
เอาทิชชู่แผ่นมา มา เช็ดช้อน อู้น่ากินนะเนี่ย แค่นี้ก็น่ากินแล้วฮะ
พอแล้วพี่กินแค่นี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เล่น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 
เออ แหม สักช้อน เพื่อความนัว เฮ้ย ไม่เลวเว้ย เริ่มหมดเลย
เลอะ
ลงไว้เนี่ย
เลอะทุกส่วนแตงกวายังตกเลย
เอา
เหี้ยโอ้ มันไม่จบอ่ะพี่
มันหกในนี้หน่อย
จัดเลยพี่
หน่วยปั่น
อ่า
ข้นๆเลยนะเนี่ย
ละเอียดหก น้องโชว์
ของดี
กลิ่นไหม
เฮ้ย แม่งมาเป็นลูกเลยเว้ย
กลิ่นไม่ค่อยพึงประสงค์นะ ผมเริ่มก่อนเลย
กูแม่งยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย ไม่ค่อยมีน้ำเลยมันมีเนื้อ
<laughs> ไม่ปั่นต่อ
กินเลย อือหือ ทำไมมันยังแย่อยู่เลยวะ
เราเราเปลี่ยนช้อยแล้วนี่ว่าเราจะกินดี
อืม
ๆมาจัดให้ รอบนี้ไม่เช็ดแก้วด้วย
เหมือนเท่
ไม่เช็ดด้วย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เท่นะสกปรก <laughs> อ่าวงล้อหาย
อืม
อ่าทุกคนครับวงล้อหาย อ่ามาแล้วมาแล้วไป ผมทำซาวแท็กให้ นี่เราทำให้ด้วย ซินนามอน ครับผมซินนามอนนะครับ ต่อไป โอ๊ยเหี้ยหก เอ้ยโยเกิร์ตมันมีอยู่แล้วมันให้ใส่โยเกิร์ตซ้ำ
อ๋อ ได้ดิวะ
โยเกิร์ตซ้ำครับผมต้องใส่โยเกิร์ตซ้ำ
อืม
โยเกิร์ต cinnamon ว่ะ ลองดู
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เริ่มสกปรกขึ้นเรื่อย
ไอ้เหี้ยโยเกิร์ตซ้ำสามรอบ
ๆเอ้ย
เฮ้ยมันมันล็อกผลปะวะ
ล็อกผล เริ่มไม่อร่อยแล้ว <laughs> เริ่มไม่อร่อยแล้ว
อย่างสุดท้ายอย่างสุดท้าย ไอ้สัตว์โดน cinnamon นะ ไอ้เหี้ย cinnamon
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อ่าไหนๆมันก็ซ้ำเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งปะ
โยเกิร์ต
กล้วยป่า
เฮ้ยได้อยู่
วู้
อ้าวหกหกหก อ้าวอ้าวหกหมดเลย
อ่าอ่าเอาหมดแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะ สกปรก
สกปรกสุดๆ แต่ไม่เป็นไร
โอ้โห
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ใส่เข้าไป
อ่ะแล้วก็กล้วยป่ากล้วย
กล้วยกล้วย กล้วยลูกหนึ่ง
ยังไม่แกะด้วย
แกะตรงนี้เลย
อันนี้
โอ้โห
กล้วยกล้วยนะ
หักมุกกล้วยหักมุก
กล้วยหักมุก
คืออยากให้เห็นใน กระติกนี้มากเลยว่าแม่งมีแต่ผงซินนามอน
อืม ใส่ไปเลย
อย่าตกใจสีนะเพราะว่าเราสกปรก
เอ้ยใส่น้ำสักหน่อยเถอะไม่มีน้ำเลย นิดนึง
เออพอ ปิดฝา
ไม่ใช่ทีเดียว
หลายทีเลยอะ
น่าจะละเอียดแล้วนะ ขอเช็คก่อน อีกสักหน่อยแล้วกันเอาชัวร์นะ โอเค
อือหือ ใครชอบ cinnamon นี่คือ เชี่ยแก้วไม่น่าโชว์เลย อ่า
อย่างหนืดอะรู้เลยว่าใส่กล้วย กล้วยนี่มีอะไรนะโพแทสเซียมเหรอ ใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวโอ
อ้าวโห
้
มีความอร่อยอยู่
หมดแก้ว
อร่อย
เปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวๆหวานปลายๆเพราะกล้วย อ่ะ ตาพี่สุ่มละ ผมดวงแม่งไม่ดีจริงว่ะ
อ่ะต้องใส่เบสไปก่อนเลย เอาแล้วไง แตงกวานี้ แตงกวานี้
จบแล้วชีวิตกูความอยากอาหารกูหมดแล้ว
เฮ้ยมะม่วง
อันนั้นมันมีเม็ด
อะไรนะ
อันนั้นมันมีแบบแกนเม็ดอะ
ไม่เป็นไรหรอก
สองช้อนสองช้อน
เมลอน มีอะไรไหมครบยังอ่ะ
ครบแล้วปะ ยังขาดอย่างหนึ่ง
ขาดอย่างหนึ่งมั้ง
ขาดอย่างหนึ่ง
ชอบเสียงว่ะ กล้วยอีกแล้วเหรอ มา
ไอ้กล้วย
ไม่อยากกินกล้วยอีกนานเลย
ตอนนี้ไม่อยากกินน้ำปั่นเลยตอนนี้ <laughs> คืออยากเลิก
เข้าไป
ปิดฝาปิดฝาอืม
ใส่น้ำ
มันมีแตงกวาไงแตงกวากับเมลอน นี่คือของอร่อยนะครับทุกคนอย่าลืมว่าเรามันกินของอร่อย
ใครที่ยังไม่มีเครื่องปั่นก็ ลองไปหายี่ห้อนี้นะ เม็ดยังปั่นได้ ยี่ห้อนี้นะ
แต่ได้สปอนนะ
ใช่ว่ะรู้สึกจะมี ไม่เป็นไรเนื้อมะม่วงมาอร่อยอ่ะ
สปอนเข้าได้นะครับต้องการเครื่องครัวเพิ่ม
โดยเฉพาะมะม่วง
โห ความอยากอาหารเป็นศูนย์อะ
สีก็ สีกล้วย
มันไม่หมดว่ะ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวให้ช่างช่าง ช่างกล้องกินนะ
เออให้มันกินไป
มามาผมผมเสิร์ฟ เข้มข้น เงียบเลยโอ้วันนี้กินเงียบเลย
อร่อยนะ อร่อย
หวานไหมหวาน
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เป็นไงบ้าง
ตั้งตั้ง
อื้อหือ
มันมีกล้วยไง แต่กล้วยหมดแล้วตัด
มันหนืด หนืดจัดหนืดจัด
เอากล้วยออกไป
ออกเถอะพี่ไม่ไหวแล้ว ต่อเลยเมนูต่อไปที่
มา อ่ะกดเลยแค่
โห อ้าว the fuck
เฮ้ยแก้วมังกรอีกแล้วครับ
แก้วมังกรอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวผมลบไอ โยเกิร์ตออกมันซ้ำ
โยเกิร์ต
ว่าเบสอีกแล้ว โอเค อ๋อเกือบเกือบแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมใช่ไหม
แก้วมังกร
หมดแล้วเนี่ยต้องสั่งเพิ่ม
เฮ้ย
เปลี่ยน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 
เปลี่ยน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 มีแล้วมีแล้ว
เอ้ยไม่เอาแล้วซ้ำเกิน
เอาอันที่ไม่ค่อยได้กินดีกว่า ได้เลย
สัตว์เอ้ย
ของดี ของดี
อะไรครับเนี่ย
Honey vinegar
อันนี้ vinegar drink ครับผม
เครื่องดื่มน้ำส้มสายชูหมัก จากน้ำผึ้งชนิดเข้มข้น นี่น้ำผึ้งเดือนห้าป่ะเนี่ย
เดือนหก
อ๋อเดือนหก
อ๋อเดือนหก
ขาดไปเดือน
ขอโทษทีครับ
โทษที
ช้าช้าไปเดือนหนึ่ง
เก็บเร็วไปหน่อย
<laughs> ขำแล้วแม่งโยกว่า
เมลอนเมลอน
อ๋อ
เฮ้ย
เมลอนหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ
แปะเพิ่มแปะเพิ่ม
แปะเพิ่มด้วย
เฮ้ยมันเป็นอะไรกับของซ้ำวะเนี่ยโอ้
เฮ้ย เมลอนมันหมดว่ะเราต้องเอาลบออกก่อนนะ เมลอนเมลอน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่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 มีแล้วเมลอนอ่ะ มะเขือเทศดิอยากอยากกินมะเขือเทศอ่ะ
มะละกอนะครับ
มะละกอก็ได้ เยอะ
ตอนแรกที่เราบอกว่าจะกินของอร่อยเนี่ยผมว่านี่แม่งหลุดหลุดหลุดธีมมาละ
ไม่ค่อยอร่อยนะ
เลอะเทอะหมด
เช็ดทุกอย่าง ลุย
ลุยเว้ย
ลุย ไม่ต้องใส่น้ำด้วย จุกน้ำมันเนี่ย หน่อยเราเปิดร้านขายน้ำปั่น
ร้านขายน้ำปั่นแข่งกับบูธด้วย
แข่งกับบูธเอ้ยเจอสูตรแล้วเข้าไป
เออ
เจ๋ง ไม่ใช่มันนะเราเนี่ย
ดมก่อนอย่างไรอย่างแรก ทำไมพี่ทำหน้าอย่างนั้นนะ
อ๋อมันมีนี่ใช่ไหม
เชี่ยเลยเดี๋ยว พี่ น้ำผึ้งป่าเดือนหกนะครับ
เดือนห้า
อ๋อเดือนห้า
หมักเพิ่มเป็นเดือนหก
เฮ้ยอีกสักหน่อยดิ เอาให้หมดเลย
โอ้เป็นคนที่ใจดีจริงๆ
เอ้ยลองดูลองวางลองวาง เห็นนะ ผมยังเยอะกว่าอีก
เออนิดนึง
หมดแก้ว
โอ้หมดแก้วแล้วกู
อร่อยอ่ะ
ไม่ไม่
เป็นไงบ้างครับผม
อืม
ผมว่า อร่อยเลยอ่ะ
เหมือน
เฮ้ยเมนูนี้อร่อยเนี่ย
คือมันเหมือน เหมือนยายาแก้ไอเด็กที่เรากินอ่ะ ที่แบบหนืดๆอ่ะเนี่ยอันนี้เลย
ผมว่าอร่อย น้ำผึ้งเดือนห้า
ไปซะ
มา เมนูสุดท้ายปะ
เมนูสุดท้าย
ของวันนี้
ต้องได้
กูดูแล ใส่ทุกอย่างแม่งเลย
โอ้โหแม่งเลย
อย่างละนิดไง
โอเคเอาดิ
เอาปะ
อ่ะมีอะไรใส่หมดอ่ะสับปะรดอ่ะ สับปะรด
อืม
อะไรอีกอะไรอีก
ส้มโอ
มะเขือเทศ เอ้า
โอ้
ลื่นลื่นลื่น แล้วก็ อันนี้อันนี้ติดเม็ดไปเลย
แตงโม
ไม่ติด
เลมอนก็บีบไปด้วย
เฮ้ยแอปเปิ้ล เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันติดมาว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
หลอน
ไม่เอาแล้ว แครอทแครอทอ่าแครอทไป
แครอทก็ดี แก้วมังกรขี้เกียจหั่นอ่ะช่างแม่ง เอาส้มโอส้มโอใส่ยัง
ใส่แล้วใส่แล้วเอาเลมอนอีกเอาเลมอนอีกเอาเลมอนอีก
มิ้นมิ้นมิ้น
ไม่ต้องใส่
มิ้นพอแล้ว
นี่ใบหนึ่งแล้วกัน
ให้ให้เขาไปตกแต่งนะตกแต่ง นี่นี่เป็นเมนูที่ประณีตที่สุดอ่าอย่าลืมใส่โยเกิร์ตนะฮะ
ใส่ เกลือเกลือ น้ำมะพร้าวอ่ะ
มันแพ้ไม่ใช่เหรอพี่พี่อยากพี่อยากให้มันกินเปล่าๆไหมอ่ะ
เออกินเปล่าๆ สามสิบบาทได้แค่นี้
cinnamon ไหม cinnamon ไหม
ฟุ้งนะ ต้องระวังหน่อย นี่ไม่ต้องเขย่าเดี๋ยวแม่งหกใส่คอคอ อ่า
ไม่เข้าไม่เข้า กระบอกเลยตกพื้นหมด
ตก หกหมด
ไปลุย
อืมแน่น ต้องใส่น้ำด้วย ฉี่ไปประมาณสี่รอบแล้ววันนี้ อืมเข้ารถเอ้ยไม่ได้ใส่นี่เลย
พอเหอะ
พอเหรอ
พอเหอะ
เดี๋ยว ขออนุญาต เปลี่ยนมุม มะม่วงนี่เจาะไม่เข้าอ่ะ
อ่า
Finally โอเค
นี่คือ masterpiece ของเราวันนี้ ผลงานชิ้นโบแดง โอ้สี
โอ้ กลิ่นมันแบบ
เฮ้ยอันนี้เหมือน
สับปะรด
น้ำผลไม้รวมอ่ะ
เออ
น่าจะอร่อยนะผมว่า
น่าจะอร่อย ไม่อยากกินสมูทตี้ไปอีกนานแล้วอุ๊ย
มาเป็นชิ้น
มาเป็นชิ้นได้ดังต่อม ก็ สีสันก็ประมาณนี้ฮะ แต่กลิ่นสับปะรด
กลิ่นสับปะรดแรง
เด่นอยู่นะ
แรงมากเลย กับซินนามอน
มาแก้วสุดท้าย โทสหน่อยไหม
โทส
โทสหน่อย
หมดแก้ว
หมดแก้ว อืม
อร่อย
เปรี้ยวอ่ะ
อร่อย
แต่อร่อยอร่อยสุดละ
อร่อยอร่อยสุดละ
แล้วใส่โยเกิร์ตยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
อืม
โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามเรา ถึงตอนนี้
ขอบคุณที่ดูเราทรมานนะครับ
อืมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเมนูไหนก็ลองไปทำดูนะ
ไม่น่ามีนะพี่
ไม่แน่หรอกลองดูลองดู
อ๋ออยากลองของแปลก
เดี๋ยวลองของแปลกก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ